มีฆาตกรอยู่ในหมู่เฮาไปซะไป
ย่อย <laughs>
โอ้โอ้โอ้มันดังติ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 งอะไรกันเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีสเกลเฮ้ย
เอามาเลย
ว้ายโอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อยู่พี่นะผมพี่เบต้านะผมแล้วก็ทีมงาน เอส ที ซี นะครับผมเย้
เย
ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว
เย่เย่สวัสดีจ้าทุกค้น
เสียงคือเสียงไอ้กุลคือแบบโอเคครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Minecraft และใน Minecraft เอาชีวิตรอดนะผมในโลกที่แบบมีแค่บล็อกเดียวเพราะว่ามี border กั้นระหว่างเราสองคนอยู่นะครับผมเฮ้ย
เรามีแค่สี่คน
เป็นบางบาง
อืม
โถยมุกมุกมุกมันเป็นมุกเป็นมุกอ่าซึ่ง
เราแค่สี่
อา
ใน map นี้นะครับผมเราจะต้องทำการปลดล็อกไอเทมนะครับผมก็คือการที่เราจะต้องหาไอเทมใหม่ๆนะครับผมเพื่อขยายขอบเขตของวงนะครับผมมาเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างให้ดูทุกคนหลบหน่อยมาขุดลงไปปุ๊บนี่สมมติเอาดินอ่านี่ครับทุกคนมันจะขยาย border ไป
แล้วเราจะออกยังไง
อ่าขุดออกดินี่เห็นไหมมันจะออกมาอย่างนี้ไปแล้วก็
นี่ไงล่ะ
อย่าบังอย่าบังอย่าบัง
เออ เนี่ย เสร็จแล้ว
<laughs> เป็นไรกันวะมา
เอามานี่เอามานี่
ขุดเพิ่มอ่าอย่างนั้นแหละ
เออ
เอ้ย
เอาของ
นี่
นี่นี่พิมพ์เออนี่ครับทุกคนนี่มันจะแบบขยายไปเรื่อยๆอย่างนี้นั่นเองเนาะซึ่งในคลิปนี้ผมภารกิจของเรานะผมก็คือเอาชีวิตรอด
มานี่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมในเกม Minecraft นะแล้วก็เราต้องหาเพชรให้ได้ครับผมถ้าเราหาเพชรได้ก็คือเราก็สามารถจบคลิปได้เลยถึงแม้มันจะผ่านเกินหนึ่งวันแล้วก็ตามมาทุกคน
พี่เบกดแถบดูดิ
ไหนเอ้ย
อ้าโดนแย่งไหม
ไอเวียมันเอาอ่ะไอตัวเลขนี้นะครับทุกคนก็คือจำนวนที่คนนั้นสามารถปลดล็อกได้นะครับทุกคนก็คือเอาง่ายๆคือตอนนี้เบียร์สามารถปลดล็อกไอเทมไปได้ทั้งหมดห้าไอเทมแล้วพี่ก็สามไอเทมกุลยังไม่อ้อกุลได้แล้วไอเทมหนึ่งแล้วก็แอนสองไอเทมนั่นเองเนาะเราทำกันต่อเลยดีกว่าทุกคน
ก็รีบอะ
คลิปนี้
ก็รีบมาจากไหน
คลิปนี้ไม่รีบครับ
ไอพวกแข่งไอไอพวกไอพวกหิวโหย
<chuckles>
ฉันต้องได้บล็อกเยอะที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมัน
เฮ้ย
แป๊บนึงมันมัน craft ไอ้นี่มาด้วย <laughs> pressure plate กับปุ่มอ่ะมันจะเอาทุกอย่างที่สามารถเอาจากไม้ได้อ่ะ
สากกะเบือเรือรบอะไรเอาหมดนะครับ
เอาหมด <chuckles>
ตอนนั้นอันนี้ครับไปยังยังโอเค
ยังยัง
เอาหมดไม่สนลูกใครนะครับ
เอาหมดครับเอาหมดฟื้อ
เอาดิจังหวะนี้ไม่มีใครยอมใครครับทุกคนมาพี่ได้อันนี้ละเฮ้ยแอปเปิลไปกุลลงไปลงไปขุดขุดขุดอะไรเปิดเอง
มาแล้ว
ฉัน
เลยเหรอ
รีซอสแท็กใช่ใช่ใช่ฮะ
เฮ้ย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 โกงครับโกงโกงโกงแล้วไม่ได้
ฮะ <chuckles> ว่าไงนะ ใครเบอร์นะ
เฮ้ย
แบนมันแบนมันด่วน
เรียมเรียมเรียม
ใครไม่มีใครเปิด
เออใครเอาหมดอะ
ทำไมเขาทำไมเขาทำไมคนนั้นเขาขึ้นรัวๆเลยอ่ะ
นั่นดิ
<laughs>
มันลงน้ำมันอ่ะ
เอาเอาบ้างดิ
กุลแล้วพี่ขุดลงไปตั้งลึกกว่าจะหาฐานได้อยู่ตรงนี้เองเหรอวะมันมืดอ่ะ
พี่เบย์บ้าง
เออ
ครับทอส
เฮ้ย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 
อ่ะ
<chuckles>
มันเอาแม้กระทั่งรีเวอร์เว้ย
อย่างงี้มันต้อง
เอามันเอาทุกอย่างเลยตอนนี้ขุดขุด
<laughs> ใช่แล้วเอาหมดไม่สนลูกใคร
เออนี่ทุกคนมันจะมีไอ้นี่ด้วยนะลืมบอกไปเวลาทับมันจะมีทับคำสั่งอยู่เพื่อแบบ ไปดูแบบไปไปหน้าล็อบบี้อะไรสักอย่างของมันอ่ะแป๊บนึงทับ target lobby นี่มันจะมีแบบ item ที่เราสามารถหาได้ใน map นี้ครับทุกคนก็คือมีประมาณ
เฮ้ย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 
เบียร์สิบห้าแล้วเฮ้ยเบียร์สิบห้าแล้ว
หนึ่ง หนึ่งพันกว่า item มาครับทุกคนตอนเนี้ยก็คือโอ้โหมันเอาไปแล้วสิบห้าโอ้สี่สิบแล้วตอนเนี้ยแบบรวมนะ
โอ้ยเฮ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 ้ย
เอาทุกอย่างเลยนี่
อะไรเนี่ย
เกินไปเกินไปเกินไปเกินเปล่า
โอ้ยนี่ผู้สร้างครับทุกคนนี่ผู้สร้างไปเราไปเล่นกันต่อดีกว่าไปฟึบกลับมาแล้วไหนถึงไหนแล้ว
เอาหมดอ่ะ
ไอ้พวกสิบห้า item
เอาหมดไม่สนใครโอ้โหโอ้โหโอ้โหก็เกินสิบหก
ผมยัง
item ไหมเนี่ยโอ้โห
คุณอะไรวะเมื่อกี้คุณอะไรไปวะ
เดี๋ยว
มึนหัววะน้อง
ไม่มืนเออมีช้อนไม่ใส่ในมือเอ้ยมีเออนั่นใครอยู่ข้างหลังเนี่ยอ๋อ
อย่างนั้นเหรอ
พี่พี่เดี๋ยวพี่ขึ้นไปเอาไม้มาหนึ่งด้านบนถึงไหนแล้วครับอ้ายบ่ยอมอ้ายรกจังจัด
ไอหมด
อายก็มายอมอายมีแบล็ก
อายยอมแล้วอายยอมแล้ว
อ้ายยอมอ้ายยอมแล้ว
อายมีสีดำ
เบต้าไอเบต้าอายยอมแล้วอายยอมแล้ว
อายมีสีดำ
จงสยบต่อพลังอำนาจของข้า
ไอเบต้าอายยอมแล้วแต่แอนอะไม่ยอม
จงสยบ เพราะว่ามันไปไกลตั้งแต่เราพูดกันเมื่อกี้แล้ว
จริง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 ผมว่าถ้าผมขุดไปมันไม่น่าเจอ
<laughs> เฮ้ยใครอะใคร
มามามาพี่
จริงด้วย
อะใครอะใครอะ
พี่พี่เบ
พี่มีพี่มีประสาทสัมผัสหูที่ดีน้องมาเดี๋ยวพี่ช่วย
พี่เบมีตัวที่มันหน้าตามคล้ายๆเราสองคนที่อยู่ด้านหลังเรา
อะไรอะณเดชน์เหรอ
หลังเสื้อใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่ลองเดิน
วัดเดี๋ยว
หลังเสื้อไอ้เหี้ย creeper
อ้าวไม่น่าคุณเลย
นั่นไงแม่งชี้มาแล้วไอ้เหี้ย
ทั้งที่เห็นก็เห็นผมไม่น่าคุณไปเลย
เออ ตายแล้วน้อง
เนี่ยพี่บี้อยู่ข้างล่างพี่พี่บี้อยู่ข้างล่างพี่บี้อยู่ข้างล่าง
อุ้ยตรงนี้มีเหล็กตรงนี้มีเหล็ก ไม่สนไม่ไม่อยากได้ลายเซ็นตอนนี้ไม่ใช่พี่บีเดอะสกาด้วยตัวเมื่อกี้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่บี้สีเขียวโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำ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 
โอ้ยโอ้ยน้ำน้ำไหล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 ตัวอะไรวะเยอะเยอะเยอะเต็มไปหมดเลยน้องน่ากลัวว่ะ
คุณลงดีกว่าไม่อยู่แล้ว
ขอไป survey ที่คนได้เปล่าพอดีพอดีผมเห็นชื่ออยู่
ไปไม่ไปไกล
อยากอยากมาประ
มาแล้ว
อยากมาประจนอุปสรรคก็มา
กลับมาแล้วไงล่ะ
เบียร์ยี่ห้าแล้วเบียร์
โอ้
มาแล้วเ
ยี่ห้าแล้วเนี่ย
creeper
ฮ้ย
creeper skeleton ซอมบี้น่าจะมีครบทุกองค์ประกอบอ่ะ
โดนเลย โอ้โห
จริงเหรออุ้ย
น่าจะมีครบทุกสายพันธุ์เลยอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็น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 
อุ้ย
นู่นน่ะ
อ้าว
ลงไป
อุ้ยเชี่ยอุ้ยอุ้ยเชี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เว้ยเรามีเรามีตัวตายตัวแต่แล้วอ้าว
ไปตาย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 
แล้วมึงมึงจะล่อมาทำไมเรา
นี่ไงเออ
จะรอบมาอะไรเรา
เฮ้ยไม่ทันโห
โอ้โอ้โอ้มึงดังติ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 งอะไรกันเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีสเกลเฮ้ย
เอามาเลย
ว้าย ไอเหลี่ยม เอ้ยแต่มันไม่โจมตีพี่เว้ย
อ้าวสวยโอ้โห
มันเป็นเพื่อนพี่เปล่า
ฮะ
จริง
อุ้ย
มันเป็นเพื่อนพี่เปล่า
ตรงนี้มีอีกเพียบเลยวะ อืม
อายบ่ยอมอายบ่
อืม
เอาไป
ยอม
อุ้ยข่าวนี้แหละมาตีกูละ
เลย <laughs>
ช่วยด้วยช่วยด้วยเรามีฆาตกรอยู่ในหมู่เฮา
อะไรนะพี่เบามีอะไรนะ
อะไรเนี่ย
อืม
พี่เบา
มันมีฆาตกรอยู่ในหมู่เฮาไปซะไป
อะไรอ่ะ <laughs>
อุ้ยอุ้ยของของฟรีของฟรีไอ้ชอบ
โอ้ยตายเลย ไอ้เหี้ย
กูไอ้ได้ของฟรีแล้วทุกคน
โดนโดของอายโดนโดของ
ได้คุณคุณลาพีแล้ว
กำตามสนองไปดิ
พี่ลาพีไม่น่าใช้อะคุณต่อดีกว่าทำอะไรนะ
ของอะไรเยอะแยะเนี่ย
เนี่ย
ไหนดูซิมีเหล็กเพิ่มไหมแถวนี้เอ้ยตรงนี้มีถ่านอุ้ยลาพีสไม่เอาหรอก
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยพวกพ่อบ้าข้างใจเย็นเด้อ
<laughs>
ในคลิปมันจะมีแต่เสียงติ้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 ง
ไอ้พวกนี้มันไม่หยุด
มันครับยัน dropper แล้วเห็น
สามสิบสามแล้วเท่าเกือบจะเท่าเยอะแล้วมันไม่หยุดมันไม่หยุดมันไม่หยุด
โอ้ เออมันไม่หยุดจริงคนนี้
เออพี่พี่เบเป้าหมายของคลิปนี้คืออะไรครับ
หาเพชร ไม่ใช่สะสมบล็อก
<chuckles>
<laughs> ตอนนี้อยู่เจอนี่แล้วอะอะไรวะโซนี่สอง อะไรของอ่านเนี่ยอ่านไม่ออก
เองถึงไอ้นี่ยังยังอะ y ลบสองอะเอ้ยไม่ใช่ลบสองแบบ
เออว่าแล้วทำไมอาชีพมันไม่ขึ้นของเต็ม
y ติดลบยังน้องตอนนี้พี่จะได้ลงไปหาเพชร
ติดลบแล้วพี่ลบสิบ
โอเค
แต่ผมไม่ได้ขุดตามทางนะผมขุดลงมาเรื่อย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าพี่ได้ยินเสียงตัวตัวอะไรมันร้องก็น่าจะมีสักสักตัวนึงอะเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยนี่มันอามาติช
ๆอเมนทิสไอ้เขียวไม่เอาไอ้เขียว
เฮ้ย จัดมันลูกจัดมันโอ้มี
อย่าอย่าระเบิดอย่าระเบิดกูเกือบเกือบเกือบ
โอมโอมมีโต้ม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 อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น
เฮ้ยซอมบี้กับ skeleton ยิงกันไป
เขาดูลำบากลำบนเนาะว่าตรงนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ยจะเข้ามาทำไมล่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้ยเสียงไว้อืมโห นี่เองลงมาลึกขนาดนี้เลยเหรอวะ
ได้อ้า
เฮ้ยเดี๋ยวนะของเขาสี่สิบเอ็ดแล้วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
มีเพชรบ้างไหมเนี่ยแถวนี้
ไม่มีอะไรเลยพี่
ต้องหาไง
จะมี มีแต่ซอมบี้เนี่ย
ฝั่งนั้นมีไหมวะใครก็ได้ปลดล็อกต่อเรื่อยๆดิตอนนี้พี่ไม่ว่าแล้วแล้วถ้ามันจะติ้ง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 ก็ขอให้พี่หาเพชรได้ก็พอละ
โอเค
โอ้โอ้โอ้ผมไปก่อนฝนตกโอ้กระเทือนเลย
เอา
โอ้ยที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้ว
อ้าวไม่นะตัวตึงเราไปแล้ว
แต่นะตัวตึงไปแล้วตัวตึง
ไม่นะกลายเป็นกลายเป็นอืมกุลทำอะไรอะน้อง
ผมบ้าพี่ยังกดผิดจะกด เอฟสาม
แม่
วี ไปกด เอฟ สาม เอ็น
ไม่นะตัวตึงบ้านฝนตก
แล้วคือกด
เฮ้ยเห็นชื่อพี่เห็นชื่อใครสักคน
ผมแหละผมผมเมื่อกี้ผมกดชิปแล้วจะขึ้นไปยังไงทีนี้ไม่มีของ
เองนี่เอง เฮ้ยตรงนี้มี creeper
ยังไงเจอศพตัวเองแล้วอย่าระเบิดตรงนี้ได้โปรด
เพชรอยู่ไหนอะ
ไม่มี
มันต้องมีถ้าแมปไม่ให้มาเลยนี่ก็เกินไปนะ
มันมี creeper เนี่ยพี่เอาไหมเอาแทนไหมเอา
ไม่เอา
เอาไปแทนไหม
เราเลิกกันตั้งนานแล้ว creeper
เขามันก็อยู่ข้างหลังพี่อ่ะ
<chuckles>
ฮะ
อยู่ข้างหลังพี่อ่ะ
ไม่เขาปักเย็บให้ไง
อ๋อ
อุ้ยนี่ไงรักเก่า ชื่อ creeper วับ
โอ้
โถยตัวแตก
เดี๋ยวมันปึ้มขึ้นมาเหรอ
แหมธรรมชาติในในถ้ำสีเขียวเอ้ยถ้ำสีเทาผมเจอแต่เหล็กอะครับไม่เจอเพชรเลย
เอ้ยไม่ขุดทางธรรมดาแล้วขุดดิ่งเลยแล้วกันดิ่งอย่างเดียว
ซอมบี้ชาวบ้านมาไงเนี่ย
เฮ้ยเจอพี่พี่ขุดดิ่งจนเจอ diamond แล้วพี่
เฮ้ย
อ่ะจริงไหม
อยู่ไหนน้องอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ไปหา
เห็นชื่อไหมโอ้โหโคตรสูงเลย
ไม่เห็นชื่อ
เห็นเห็นอะไรแวบๆข้างบนอ่ะมันมืดเลยแหละมั้งทอสไม่มีด้วยแอบ
ไหนเองอยู่ไหนจำไม่ได้อะมันมี
ผม
creeper หลายตัวเลยอะ
บอกไงดีนี่
พิกัดก็ได้เอาพิกัด x กับ z อะ
สองสี่ห้าลบสามแปดสี่สองเก้า
สองสี่ห้า x x คือสองสี่ห้าใช่ไหม
ผมไม่มีทอสเนี่ยกลัวกลัวม็อบเกินมากเลยทำไมตอนขุดมาไม่เจอเรากลัว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง มันก็ต้องลงไปอีก
ฉันขุดดิ่งไปไง
อ๋อนั่นไงเจอชื่อละ
โอ้โอ้
ขุดล้อมรอบอยู่ขุดรอบๆอยู่เผื่อมีเยอะตอนนี้คือพี่แอคเหล็กจะพังแล้วอะ
พี่มีอยู่พี่มีอยู่
ลาก่อน
นี่ไง
นี่ไง
นี่ไงชื่อแล้ว
เอือ
นี่ไงไดมอนด์
ทาดาเราจะได้ปิดคลิปแล้วด้านบนเป็นไงบ้างเช้าหรือมืด
เอา
เช้าของวันใหม่ใช่ไหม
ใช่ <chuckles>
ใช่เดนหนึ่งพอดีเลยเนี่ยขึ้นเนี่ย
งำมาครับทุกคน
เราเป็นมัน
ชึบ ชึบแป๊บ
อ้า
เรียบร้อย
ตรงนี้ก็มีขุดตรงนี้ก็ได้
ชึบ ชึบเย้ภารกิจ mission complete อุ้ยตรงนี้ยังมีอีกเหรอเยอะจัง
คุณลงไปดีกว่าเผื่อเจออะไรเผื่อเจอ Warden
นี่นะครับนักสำรวจตัวน้อยของเรา
ขุดดิ่งอ่ะแล้วตอนนี้เราขุดดิ่งเอ๊ะ เจออะไรเนี่ย
อะไรเอ่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตก พี่เบย์มีน้ำใช่ไหม
ไม่มี
ขุดขุดมาข้างๆก็ได้
เหล็กมันก็มีแหละ
เจอ bedrock อะ
เจออะไรนะ
bedrock
bedrock
ฮะ
ฮะมึงขุดยัน bedrock เลยเหรอ
ขุดมาเจอ bedrock
อันนี้เราอยู่ชั้น bedrock แล้วเหรอ
ว่าไม่น่าใช่
เออพี่ก็ว่าไม่น่าใช่ว่ะพี่ว่า map ไม่น่าจะเซตมา
น่าจะเป็นล็อบบี้อะข้างหลังมั้ง
อ๋อไอ้ตรงฐานล็อบบี้ที่ไอเนี้ยนะ
ใช่ไม่ไม่ก็ลองไปล็อบบี้แล้วลองกดพิกัดดูอะเผื่ออยู่ใกล้ๆเนี่ย พังแล้ว
เออลองดูนะ
จัดให้
นั่นไง
เออใช่ใช่เอ็งอยู่เหนือหัวพี่
พี่เห็นชื่อผมไหมพี่เห็นชื่อผมไหม พี่เห็นชื่อผมไหม
เห็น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  ใช่ใช่เป็นเป็นฐานล็อบบี้เอ้ยมันเป็น
จำพิกัดได้
มันเป็นเหนือล็อบบี้อ่ะ
จำพิกัดได้อยู่
ไปงั้นเรา
เฮ้ยไหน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 
เรากลับกันดีกว่าคุณ
เราขึ้นไง
เดี๋ยวไปส่งเองเอง
เราขึ้นไง อ้าวไม่ ของของ
เรียบร้อย
ไม่ตกไม่ตกโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกพี่ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
สำหรับ อยากให้คลิปหน้าพวกเราทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
ใช่ครับ
ใช่ครับ